ล้างแล้วก็เช็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะวิธีเฮาดูแลล้อรถเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามัน อันนี้ มันเป็นแบบพวกกัน มันหน้าหนาวแล้ว มันหิมะมันเป็นเกลือนะจ๊ะนะ มันเค็ม เฮาก็ต้องดูแล การดูแลล้อรถจ้ะ คนหนึ่งเช็ดทางพุ้น คนหนึ่งเช็ดทางนี้เจ้า จอดเลยจ้า งามบ่ เช็ดแล้วแล้ว ปิ้งเลยจ้ะ เจ้า สเปรย์ สเปรย์สำหรับ
Felgenreiniger.
ล้อรถ นี่ล่ะจ้ะ มาทำความสะอาดสองครั้งล่ะ จะบ่เอาเข้าเครื่องเนาะจ้ะเนาะ อิหยังก็แล้วเจ้าว่าเอิ้นนั่น ที่ว่ามันจะมีอันนั้นนะ รถมันจะเป็นคือขีดๆ เนี่ยนะจ๊ะ ก็เลยพากันล้างเองเนาะจ้ะเนาะ ล้างเองแบบนี้ล่ะมันดี สะอาดดีดี บัดนี้ซุมเจ้า บัดนี้เอาน้ำ บัดนี้จะเอาน้ำฉีดเด้อ บัดนี้ อุ้ย ออกดีปานหยังเนาะจ้ะเนาะ พาลูกชายมาล้างรถ <laughs> ลูกชายใหญ่ เนี่ย ลูกชายใหญ่ฉีดรถ เอ้ย ฉีดล้างล้อรถอยู่ <laughs> เอ้ย เราต้องดูแลจ้ะ เพราะว่ามันเป็นนั่นน่ะเนาะจ้ะเนาะ มันหนาว มันหนาวแล้วมันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งละบาดนี้ คือมันจะกัดล้อรถเนาะจ้ะเนาะ อีหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าต้องดูแล ก็พากันสั่งนั่นอยู่ สั่งล้อรถอีกอยู่ ที่สำหรับหน้าหนาว สำหรับหิมะเนาะจ้ะเนาะ โล่งๆ เจ้า มื้อนี้รถบ่หลาย มาเที่ยก่อนวันเสาร์รถหลายหลาย พุ้นน่ะ พามาชมเนาะจ้ะเนาะ อากาศก็ละเย็นเย็น มื้อนี้ 10 องศาเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ซุเทื่อน่ะจะเอาเข้านี่ล่ะจ้ะ ก็ว่าที่ว่า BM น่ะ จะเอามาล้างนี่ เบิ่งแบบว่า มันบ่นั่นแหมพี่น้อง คือมันเป็นขีดน่ะนะ ก็เลยบ่มัก ก็เลยพากันล้างจั่งซี้เอาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งปั๊มน้ำมันก็เงียบเงียบ มื้อนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะเนาะ วันอาทิตย์เงียบเหงา บ่มีรถคันใดมาล้าง มีคันเดียว <laughs> อันนี้ก็คือหยอดเงินเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ตาย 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 กู <laughs> โอ้ ถ้าแม่นเนาะ ฟ้าว ผู้ฟ้าวก็ฟ้าว ฟ้าวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง สะอาดดีดีจ้ะ เพราะว่าเฮาอันนี้เนาะ ล้างล้อรถนะจ๊ะเนาะ ล้างล้อรถจ้ะ โอ้ ขดเปียกหมด กระดาษเจ้า เฮาเอาสเปรย์ฉีดแล้ว เฮาเอาน้ำล้างนี่บัดนี้ เบิ่งเด้อ กระดาษ เงา เงางามงามเจ้า สะอาดดี ใส่สายยางฉีดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> รอบสองเนาะจ้ะเนาะ คือรอบแรกเฮาฉีดไว้แล้วเฮาก็ล้างออก บัดนี้เฮาฉีดอีกรอบสองจ้ะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เงาดีพร้อม มันก็สะอาดดีพร้อมจ้ะ คนโตใหญ่ๆก็ย่างตามข่อยว่าซั่นคุณเจ้า ฉีดอันที่ว่ามันสกปรก มันเป็นสีดะ สีมันดำนะ มันก็จะเป็นสีออกแดงๆเนาะจ้ะเนาะ ที่พวกสกปรกที่ว่าดำๆเนาะ เจอแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็น้ำล้างอีกรอบหนึ่งอีกจ้ะ เพิ่งล้างอาทิตย์ผ่านมาเองเด้นี่ซุมเจ้า มันหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอาเงินให้ผัวไปหย่อนตู้จ้ะ ไปหย่อนตู้ เอานะ ฉีดน้ำนะจ้ะ ล้างเทื่อละเทื่อนี่กะ โอ้ย หมด ล้างเองนี่กะหมด เป็นเงินกะ 200-300 บาทเนาะจ้ะเนาะ เฮาล้างเองนี่ก็ได้ เฮาหยอด คันเฮาโดนกระจกไฟมันก็จะแมบๆ เนาะจ้ะเนาะ คันน้ำโดนกระจกมันก็จะปิดเอง โอ้ย มาสีดใส่คนเนาะ ว่าข่อยมักอย่างเดียวนะเจ้า ท่อเนาะ แต่ว่าท่อนี่ข่อยก็ว่ามันก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ จะบ่ให้เห็นป้ายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เขาจะบ่อยากให้เห็นป้ายกันเนาะจ้ะเนาะ คือแบบ โอ้ย <laughs> เขาเจ้าบ่อยากกันเนาะจ้ะเนาะ ท่อนี่แบบว่าคันข้างในมันก็นี่อยู่ ก็ว่าข้างนอกมันนี่เสียงนิ่มดีนะจ้ะ ข่อยมักยี่ห้อรถนี่ มักไอ้ แต่ว่า BM นี่ดูสุดยอด เสียงนี่ เสียงดังดี โอ้ย ต้องซอยกันจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสายนี่มันฟาดกับรถนะจ๊ะเนาะ คนหนึ่งเป็นผู้ถือ <laughs> คน โอ้ย น่ะ เห็นบ่ เห็นว่าโดนปักปักนี่ เจ้าก็มองหน้าข่อยเด้อจุ๊เจ้า <laughs> ต้องดูแลซอยกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หนาวหนาวพี่น้อง หนาวหนาวหนาว ล้างแล้วก็เช็ดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามัน อันนี้ มันเป็นแบบพวกกัน มันหน้าหนาวแล้ว มันหิมะมันเป็นเกลือนะจ๊ะนะ มันเค็ม เฮาก็ต้องดูแล การดูแลล้อรถจ้ะ คนหนึ่งเช็ดทางพุ้น คนหนึ่งเช็ดทางนี้เจ้า จอดเลยจ้า งามบ่ เช็ดแล้วแล้ว ปิ้งเลยจ้ะ
Obwohl. Genug.
ในรถเนาะจ้ะเนาะ จั่งซั้นล่ะ ตูดรถก็กว้างดีอยู่จ้ะ กด ปิด